จันเจ้าจ๋า เราก็ฝึกงานมาตั้ง2 อาทิตย์แล้ว เรายังไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะ ปรางคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะกลับบ้าน ไปหาหมอม้าน่ะ จันเจ้ากลับบ้านพร้อมกับเราไหม โทรศัพท์ไปเมื่อวานเห็นท่านบ่นว่าคิดถึงจันเจ้าน่ะ ปรางเอ่ยชวนเพื่อนสาวกลับบ้านด้วย ก็อยากกลับไปกราบท่านอยู่นะ แต่เราต้องสรุปรายงาน แล้วต้องส่งรายงานให้อาจารย์ภายในอาทิตย์นี้น่ะ ท่านอยากได้ในอาทิตย์นี้น่ะ อาทิตย์หน้าค่อยกลับดีไหมปราง เดี๋ยวจันเจ้าจะไปเป็นเพื่อน ก็เราบอกท่านแล้วน่ะ ว่าจะกลับอาทิตย์นี้ เอาไว้คราวหน้าละกัน จันเจ้าค่อยกลับกับเรา เอาอย่างนี้ไหม ทำไมปรางไม่ชวนคุณเลขาเธอไปเที่ยวเล่นที่บ้านด้วยน่ะ เห็นช่วงนี้ดูสนิทสนมกันไม่ใช่หรอ และคุณเธอก็พักอยู่ชั้น9นี่แหละ คิดว่า คงว่างอยู่หรอก ไม่เห็นไปที่ไหนเสียที รู้แล้วห้องของเธอกว้างจะตาย เครื่องอำนวยความสะดวกก็เพียบเลยนะจันเจ้า ที่นี่น่ะเขาดูแลพนักงานดีมากเลย ขนาดตำแหน่งเลขา ยังได้รับการดูแลดีขนาดนี้ นี่ถ้าเป็นแพทย์โรงพยาบาลนี้นะ คงมีสวัสดิการที่ดีมากๆ อย่างไม่ต้องคิดเลยแหละ เอ๊ะ แล้วปรางรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าห้องของคุณเลขา เธอกว้างและมีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะแยะนะคะ อย่าบอกนะว่า จันเจ้าเอ่ยประโยคลากเสียงยาวทำหน้าล้อเลียนเพื่อนสาว ก็ไม่นะ อย่าคิดอะไรสิจันเจ้า ปรางก็แค่ ไปช่วยยกเอกสาร ช่วยคุณเธอก็เท่านั้น เห็นตัวเล็กๆน่ะ ยกเอกสารกองโต ก็เลยสงสารก็เท่านั้นเอง ไม่มีอะไร ปรางจ๋า ความสงสารน่ะ เป็นบ่อเกิดแห่งความรักนะเพื่อน จันเจ้าชักเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของเพื่อนสาวของเธอ ว่าแต่เขาที่ตัวเองล่ะ ได้ดอกไม้เสียบอยู่หน้าห้องทุกวันเลย เราไม่เห็นจะพูดอะไรเลย ปรางน่ะก็แค่ดอกไม้แค่ดอกเดียว แล้วปรางเห็นด้วยเหรอ อุตส่าห์ออกมาเก็บแต่เช้าทุกเช้าเลยนะ ยังจะมีคนตาดีเห็นอีก ปรางหัวเราะออกมาเสียงใส มีอะไรที่เราไม่รู้บ้างล่ะจันเจ้า ด้วยท่าทางของปรางทำให้สองสาวหัวเราะออกมาพร้อมๆกัน แล้วตกลงพี่ลุงน่ะ เธอจีบจันเจ้าจริงๆเหรอ แต่เรารู้สึกว่าพี่ลุงจะดูสนิทสนมกับจันเจ้า มากเกินไปกว่าคนเพิ่งเคยรู้จักกันนะ หรือว่า จันเจ้ากับพี่ลุง เคยรู้จักกันมาก่อนเหรอคะ ว่าจะถามหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังหาโอกาสถามไม่ได้เลย ก็ ใช่แล้วจ้ะ เสียงใสของใครอีกคน ดังขึ้นจากด้านหลังของสองสาว ที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ที่เคาน์เตอร์กาแฟ สองสาวหันหน้ามองไปตามเสียงนั้นพร้อมๆกัน พี่ลุง จันเจ้าและปรางเอ่ยขึ้นพร้อมกัน คุยอะไรกันอยู่ล่ะคะสองสาว พี่ลุงได้ยินแว่วๆ ปรางยิ้มออกมาด้วยใบหน้าที่เจียนๆ คือปรางแค่แซวเรื่องดอกกุหลาบ ที่หน้าห้องของจันเจ้านะคะพี่ลุง อ๋อเหรอ ของพี่ลุงเองละค่ะ พี่เห็นว่าที่สวนสวยดี ก็เลยคิดถึงจันเจ้า ก็เลยอยากจะ เอามาให้ทุกวันนะคะ พูดแล้วก็ส่งยิ้มสวยให้กับทั้งสองสาวเอง รุ้งหยุดที่จะปล่อยให้ตัวเองจมปลักอยู่กับความเศร้า ความเสียใจ ความเหนื่อย ความผิดหวัง เพราะน้ำตาที่เคยรินไหล มันเป็นเรื่องของเมื่อวาน เพราะเธอไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เมื่อวันวานผ่านไปแล้ว ถึงเธอจะเก็บสิ่งดีๆไว้มากมาย แต่ทุกวันนี้ วันนี้ ขณะนี้ เธอเลือกแล้วว่า เธอจะเก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่ดีๆ และจะทำแต่สิ่งที่ดีๆ ให้กับคนที่เธอรัก สวนดอกไม้เหรอคะพี่ลุง ไม่เห็นปรางเคยเห็นสวนดอกไม้ อย่างที่พี่ลุงว่าเลยค่ะ โรงพยาบาลแห่งนี้ มีสวนดอกไม้ด้วยเหรอคะ มีสิ เดี๋ยวพี่ลุงจะพาไปดูนะคะ พี่ว่า ไปรับกาแฟที่นั่นเลยดีกว่าไหม พอดีเลย ไปดื่มกาแฟเป็นเพื่อนพี่ลุงหน่อย ไม่มีใครดื่มกาแฟเป็นเพื่อนมานานแล้วอ่ะ ตั้งแต่กลับจากเมืองนอก ก็มุ่งแต่เรื่องธุรกิจ เพื่อนๆเนี่ย แทบไม่ต้องคิดถึงเลย เจอหน้ากันนับครั้งได้เลยแหละ รุ้งร่ายประโยคยาวเล่าถึงชีวิตที่ไม่ค่อยมีเวลาของตัวเองให้สองสาวฟัง ไปกันเถอะ รุ้งพยักหน้าให้กับจันเจ้าและปราง ให้ลุกขึ้นและเดินตาม จึงทำให้สองสาวต้องเดินตามผู้อำนวยการของโรงพยาบาลไป รุ้งกดโทรศัพท์โทรออก พูดคุยสั่งงานอยู่สักพัก กดลิฟต์ แล้วพาสองสาวเข้าไปในลิฟต์ ขึ้นไปสู่ชั้นสูงสุดของตัวอาคาร ไม่นาน ลิฟต์ก็เปิดออกแบบอัตโนมัติ ว้าว สวยจังเลยค่ะ จันเจ้าดูสิคะ ดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวนดอกไม้ของพี่ลุงสวยจังเลยค่ะ ปรางตื่นเต้นอย่างมากกับภาพที่อยู่ตรงหน้า จันเจ้าหัวเราะออกมาเสียงใส ด้วยเธอตลกกับกริยาของเพื่อนสาวที่ดูจะตื่นเต้นกับหมู่มวลดอกไม้ที่สวยงามอย่างมากที่อยู่ต่อหน้าเธอ รุ้งจ้องมองรอยยิ้มที่อยู่ข้างๆอย่างเพลิดเพลิน และพอใจในรอยยิ้มสวยของจันเจ้ายิ่งนัก มิน่าล่ะคะพี่ลุง ดอกไม้ที่จันเจ้าได้รับ มีแต่ดอกสวยๆ ดูสิคะ นี่มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วปรางอยากได้ไหมล่ะคะ อยากได้ดอกไหน ก็เด็ดได้เลยนะคะ พี่ลุงอนุญาต ไม่หรอกค่ะพี่ลุง ปรางชอบให้ดอกไม้ อยู่บนต้นของมันมากกว่าค่ะ แค่ปรางขออนุญาตพี่ลุงขึ้นมาชมดอกไม้ที่นี่บ้างจะได้ไหมคะ ปรางเอ่ยขออนุญาตเจ้าของสวนดอกไม้ออกไป ก็เอาสิ อยากมาตอนไหนก็มาได้เลยนะคะ หรือจะมารับกาแฟที่นี่ทุกเช้าเลยก็ได้นะ เดี๋ยวให้ปลายเขาดูแล ด้วยลุงก็เริ่มที่จะรับรู้ว่า เลขาสาวของเธอ กับนักศึกษาดูงานคนสวย จะสนิทสนมกันเป็นพิเศษมาก ในช่วงหลังๆมานี้ พอสิ้นคำพูดของลุง เลขาสาวก็เดินยิ้มสวยออกมาจากลิฟต์ ท่านคะ รับกาแฟเลยไหมคะ รุ้งพยักหน้าส่งให้เลขาสาว ปลายเดินไปที่ซุ้มกาแฟและเครื่องดื่ม เสียบปลั๊ก แล้วจับโน่นนี่นั่นด้วยความคล่องมือ ปรางมองภาพเลขาสาวที่เตรียมทำกาแฟให้กับนายของเธอ ด้วยท่าทางที่แสดงถึงความคล่องตัวอย่างมาก มีอะไรให้ปรางช่วยไหมคะ ปลายหันหน้ามามองคนที่ยืนอยู่ใกล้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ปลายเตรียมอุปกรณ์แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้ดื่มกาแฟสดแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะ รู้ว่ากาแฟอร่อย แต่อยากกินอะไรที่อร่อยกว่ากาแฟ คุณปราง ปลายมองไปที่หญิงสาวที่ยืนอยู่ใกล้เธอ ด้วยแววตาที่สั่นไหวละลิก อย่าพูดเสียงดังอย่างนั้นสิคะ เดี๋ยวคุณจันเจ้าก็มาได้ยินหรอกค่ะ จันเจ้าไม่ว่าอะไรหรอก และจันเจ้าเขาก็รู้แล้วล่ะ ว่าเธอน่ะเป็นเมียฉัน คุณปราง นี่คุณเล่าให้คุณจันเจ้าฟังเหรอคะ ไม่หรอก จันเจ้าเขาน่ะรู้เอง ลายนั้นน่ะเขาเก่ง วินิจฉัยอะไรก็ไม่ค่อยจะผิดหรอก ก็มีแต่ปรางนี่แหละ มองอะไรก็ไม่ค่อยจะออก อยากจะรู้อะไร ก็เลยต้องถามออกไปตรงๆทุกครั้งนะคะ พูดแล้ว ปรางก็ส่งสายตายิ้มกรุ้มกลิ่ม ส่งให้เลขาสาว อย่ามามัวหยอดคำหวานกับปลายอยู่เลย นี่ค่ะกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากให้คืนนี้ ปลายอยู่ด้วย เอากาแฟไปเสิร์ฟให้คุณลุง ให้ปลายด้วย ปรางยิ้มกว้างออกมาอย่างดีใจ จริงดิ งั้นส่งแก้วกาแฟมาเลย เดี๋ยวปรางไปเสิร์ฟให้ พูดพร้อมกับยิ้มสวย แสดงถึงความถูกใจกับประโยคของเลขาสาวที่พูดออกมา เอ้า ทำไมปรางมาเสิร์ฟเองล่ะคะ ขอบคุณมากนะคะ รุ้งเอ่ยถามปรางออกไป ต้องเอาใจหน่อยนะคะพี่ลุง พอดีปรางอยากได้รางวัลในเย็นวันนี้นะคะ ทำเพื่อรางวัลว่างั้น จันเจ้าแซวเพื่อนสาวออกไป ขณะนั่งอยู่ข้างพี่ลุงที่เก้าอี้กลางสวนดอกไม้ ก็ รางวัลมันน่าสนใจ ใครล่ะจะไม่อยากได้ ปรางพูดพร้อมกับรอยยิ้มสวยที่ผุดขึ้นบนใบหน้าสวยของเธอ ปราง เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะมีความสุขอีกครั้งได้ไหม ถึงแม้ตลอด6 ปีที่ผ่านมา ปราง เธอจะไม่ได้สมหวังในความรักที่เธอมีต่อจันเจ้า แต่การที่เธอผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตต่อไปจะไม่มีความหวังรอเธออยู่เลย ที่ผ่านมา ปรางได้เรียนรู้ การที่เธอจะสมหวังหรือผิดหวังในอนาคต แต่ถ้าเธอไม่ให้โอกาสตัวเองก้าวขึ้นไปตั้งแต่ตอนนี้ เธอก็คงไม่มีวันรู้ว่า ความสุขอาจจะมาเยือนเธออย่างแน่นอน แล้วคุณจันเจ้ากับคุณปราง จะรับอะไรดีคะ ขอเป็นชาแล้วกันนะคะคุณปลาย พ่อปรางกับจันเจ้าดื่มกาแฟมาแล้วนะคะ พอดีอยากมานั่งเป็นเพื่อนพี่ลุงก็เท่านั้นล่ะค่ะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะ งั้นรอเดี๋ยวนะคะ พูดแล้ว ปลายเธอก็เดินไปที่เคาน์เตอร์เครื่องดื่มอีกรอบ เดี๋ยวปรางไปช่วย ไม่พูดเปล่าแต่ดีดตัวลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วรีบเดินให้ทันเลขาสาว น่ารักดีนะคู่นี้นะคะ รุ้งพูดขึ้นพร้อมจิบกาแฟแล้วมองมาที่หน้าสวยของจันเจ้า ใช่ค่ะน่ารักดีค่ะ คุณปลายเธอก็สวยสเปคของปรางเลยนะคะ นานๆที่จะมีคนรู้ทันปรางนะคะ เห็นคุณปลายแล้วจันเจ้ารู้เลยนะคะว่า ปรางน่ะสิ้นฤทธิ์ก็คราวนี้ละค่ะ สิ้นเสียงของจันเจ้าพูดจบ สองสาวก็หัวเราะออกมาพร้อมๆกัน จันเจ้าหัวเราะออกมาอย่างเต็มเสียงอยู่ครู่หนึ่ง เธอรีบหุบยิ้มและลดเสียงหัวเราะลง ด้วยเธอเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เธอชักจะสนิทสนมในความรู้สึก กับผู้อำนวยการสาวมากจนเกินไปเสียแล้ว พี่ลุง ได้ยินเสียงหัวเราะของจันเจ้าแล้ว พี่รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ หัวใจที่เหี่ยวแห้ง มานานเป็นปีของพี่ลุง ดูเหมือนว่าจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณจันเจ้ามากเลยนะคะ ที่ทำให้พี่ลุง มีชีวิตที่มีความหมายกลับมาอีกครั้ง รุ้งส่งสายตาสวยส่งให้จันเจ้า ไม่ต้องมาพูดเลยค่ะพี่ลุง ทิ้งให้จันเจ้าอยู่คนเดียวตั้งนาน พอกลับมาก็มาหยอดคำหวานกับจันเจ้าเลยนะคะ พี่ลุงคิดเหรอคะ ว่าจันเจ้าจะให้อภัยง่ายๆ ไม่มีวันเสียละ จันเจ้าพูดพร้อม กับย่นจมูกสวยของเธอส่งให้พี่ลุง รุ้งหัวเราะออกมาเสียงใส พี่ลุงชอบนะที่จันเจ้างอนพี่ลุงอย่างนี้นะ น่ารักมากเลยรู้ตัวบ้างไหม คนสวยของพี่ลุง จันเจ้าได้ยินคำชมจากพี่ลุงทำให้หน้าของเธอแดงเลือขึ้นมาทันที พี่ลุงไม่โกรธเหรอคะที่จันเจ้าไม่ยอมให้อภัยพี่ลุงนะคะ พูดพร้อมกับหันหน้ามามองหน้าสวยของพี่ลุง รุ้งสายหน้า พร้อมมีรอยยิ้มที่ใบหน้าอย่างเปิดเผย ไม่ พี่ลุงไม่โกรธจันเจ้าหรอกค่ะ พี่ลุงสมควรได้รับ การลงโทษจากจันเจ้าอยู่แล้วล่ะค่ะ พี่ลุงรู้ว่าสิ่งที่พี่ลุงได้กระทำลงไปเมื่อ6 ปีที่แล้ว มันสร้างความทรมานให้กับจันเจ้าสักเพียงไหน แต่พี่ ก็เลือกที่จะทำ เพราะมันมีเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ เอาเป็นว่าพี่ลุงไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะคะ นับต่อนนี้ไป พี่ลุงจะเริ่มจีบจันเจ้าใหม่นะคะ ยังไงพี่ก็ขอฝากให้จันเจ้าพิจารณาหัวใจดวงเล็กๆของพี่ลุงหน่อยนะคะ พี่ลุงไม่บังคับ และก็ไม่เร่งรีบ เพราะพี่อยากจะให้จันเจ้าได้รู้ว่า พี่จะตั้งหน้าตั้งตา จีบจันเจ้าอยู่อย่างนี้แหละ จันเจ้าจะคิดยังไง ก็แล้วแต่จันเจ้าเลยนะคะ ยังไงก็พิจารณา ผู้หญิงหน้าสวยหวานคนนี้หน่อยนะคะ พูดแล้วก็ยิ้มออกมาทั้งหน้า ทำตาปริบๆเหมือนเด็กเล็กๆที่ต้องการรางวัล จันเจ้าดูแล้วรู้สึกถึงความน่ารัก ของกริยาของอีกคนที่แสดงออกมาให้เธอได้เห็น ซึ่งต่างกันมาก กับตำแหน่งของผู้บริหารสาวที่จะมีโมเมนต์นี้ ซึ่งจันเจ้าก็สรุปกับตัวเองแล้วว่า สิ่งที่พี่ลุง ทำต่อหน้าเธออยู่ขณะนี้ มันเป็นภาพที่น่ารักเหลือเกิน ไปทำกริยาอย่างนี้กับสาวที่ไหนต่อไหนมามากแล้วใช่ไหมคะพี่ลุง จันเจ้าเอ่ยถามด้วยใบหน้าหวานที่ค้อนๆออกไป ไม่มี ไม่เคยทำอย่างนี้กับใครเลยนะ อ้อนและง้อจันเจ้าอยู่ผู้เดียวนี่แหละค่ะ ลุงพูดประโยคความจริงของเธอออกไป กริยาเมื่อกี้ ขัดกับมาตรของผู้บริหารระดับสูงมากเลยนะคะพี่ลุง จันเจ้าแสดงความคิดเห็นของเธอออกไป อย่าไปบอกใครนะจันเจ้า ว่าพี่ลุงมีมุมนี้น่ะ ใครได้รู้ พี่ลุงอายแย่เลย และ อาจจะมีผลต่อเสียการปกครองด้วยเลยนะ จันเจ้า รุ้งพูดออกมายิ้มยิ้ม การประสบผลสำเร็จ ในด้านการบริหารงานของเธอ ล้วนเป็นนิสัย ที่เธอต้องบ่มเพาะ ให้เกิดขึ้นเป็นนิสัยในตัวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการกล้าคิด กล้าทำ ไม่ยอมแพ้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ยิ่งความยากลำบากที่เกิดขึ้นเสมอในเรื่องของธุรกิจ ที่เธอได้ฝ่าฟันมา ความล้มเหลวต่างๆ ที่เกิดขึ้น รุ้ง เธอถือว่าเป็นครูและเป็นบทเรียน การประสบผลสำเร็จ ก็ต้องใช้เวลา ใช้ความพยายามและอดทน รุ้ง เธอทุ่มเททำงานอยู่ระยะหนึ่ง ซึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเธอ มันไม่ใช่แค่เรื่องโชค ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือความมุ่งมั่น ตั้งใจทำให้ประสบผลสำเร็จ พี่ลุงดุมากเลยเหรอคะ เห็นใครๆก็เกรงๆ พี่ลุงทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่หรอก พี่ลุงก็แค่ชัดเจน ในแนวทางของการบริหารคน ก็เท่านั้นละค่ะจันเจ้า การเป็นผู้นำไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ นี่ยิ่งพี่ลุงเป็นผู้หญิงด้วยแล้ว การได้รับการยอมรับ พี่ลุงก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ที่จะแสดงบทบาทของผู้นำออกไปอย่างชัดเจน และวงการนี้ยากมากที่จะได้รับการยอมรับ จันเจ้ารู้ไหม พี่ลุงต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมาก กว่าที่จะได้รับการยอมรับ จากคณะแพทย์และเพื่อนร่วมงาน เงินไม่ใช่ทุกอย่างนะ แต่เราต้องมองอะไรให้มากกว่าเงินที่เรามี ถึงจะมีเงินมากขนาดไหน แต่ถ้าไม่ได้ใจ เขาก็ไม่อยู่กับเราหรอกนะ จันเจ้า จันเจ้าก็ว่าอยู่ค่ะพี่ลุง คณะอาจารย์แพทย์ระดับมือหนึ่งของเมืองไทย คงไม่มารวมตัวกันที่โรงพยาบาลของพี่ลุงหรอกค่ะ หายากนะคะ ที่จะได้เห็นโมเมนต์นี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ตาม เพราะต่างที่เราก็รู้กันอยู่ว่า วงการแพทย์ อุดมการณ์ต้องมาก่อน สิ่งต่างๆที่ได้มาก็เป็นเหตุผลรองทั้งนั้นแหละค่ะ พี่ลุงดีใจจังเลยค่ะ ที่จันเจ้าเข้าใจระบบ เพราะบางอย่าง กว่าที่จะสามารถสร้างให้มันเป็นระบบได้นั้น มันต้องผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมายเหลือเกิน ไม่ว่าพี่ลุงจะทำอะไรมามากมายสักเพียงไหน แต่พี่ลุงก็ดีใจทุกครั้งที่ได้คิดถึง เด็กสาวหน้าใสคนหนึ่งอยู่ทุกครั้งเลยนะคะ คนคนนั้นก็คือจันเจ้านะคะ พูดจบประโยค รุ้งก็หันหน้ามองจ้องไปที่หน้าหวานของอีกคนที่นั่งอยู่ใกล้เธอ รุ้ง เธอรู้อยู่แก่ใจของเธอเสมอว่า การที่เธอเลือกที่จะเดินออกจากชีวิตของจันเจ้า ไม่ใช่เพราะเธอเบื่อ ไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากจะอยู่กับจันเจ้า แต่เธอคิดว่าแค่ความรักอย่างเดียวไม่พอ แค่ความรักอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ซึ่งรุ้งคิดเสมอว่าที่ผ่านมา รักอย่างเดียวคงไม่พอ แต่ขณะที่ปัจจุบันนี้ รุ้งเธอก็ได้พยายามอย่างมาก เพื่อให้เข้าไปอยู่ในสายตาของใครอีกคนอีกครั้ง พยายามที่จะมีตัวตนในชีวิตของเด็กสาวที่นั่งอยู่ข้างของเธอขณะนี้ เพราะรุ้งก็รู้ดีว่า เธอได้ให้ใจกับเด็กจันเจ้าไปจนหมดเสียแล้ว